ต้องเล่นต้องเล่น
เดี๋ยวเข้าหลังให้เพื่อน
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ตายสอง
หมด
เล็กหนึ่งเล็กหนึ่ง
ตายสาม
หมด
สวยเพื่อน
นี่แค่นั้น
มาดิ
กระเป๋าบอมี่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่
โน้ตเก็บเลย
พี่แกนกระเป๋ามาพี่แกนมา กระเป๋าที่นี่ละ ขอยานะขอยานะ
ใครจะเอากระเป๋ามาตรงนี้นะ
รีบกดของดิขอกระเป๋า ขอชุดเต็มได้ไหมไม่อยากเอาบอก
ยาเก็บไม่ได้วะเป็นไรวะ
เก็บของ
เต็มแล้วจะเต็มแล้ว
ดิ้นเลยดิ้นเลย
พี่แกน
เรื่องนี้ก็ทำได้นะพี่ มา
ชิดละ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  พี่แกนมันชิดพี่นะพี่แกน
โอเคโอเคกูล็อกอยู่
เราไว้เราไว้
กูอยู่กูแตกแน่เฮียทุกคนเลย
ไปหนึ่ง
ตายหนึ่ง หมดหมดหมดเฮีย
ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยไม่เท่าไหร่ เอาเอาอยากมีบทเหรอมันอยากมีบทเหรออยากมีบทเหรอ
ไงไงมาเก็บมาเก็บมาเก็บ นี่ได้เลย
ไม่มีอามียาเป็นเด็ดอะ
เพื่อน
ตายเคเนี่ย
เต็มหัว
เดี๋ยวความไม่ทันว่ะโอ๊ตโทษที
ไม่ไรไม่ไรข้างหลังมัน
ไอ้บ้านดำบ้านดำของของของเยอะ
ยิงเวอร์จังวะ
เริ่มหมดเลยเนี่ยเขาไม่ออกหมดเลย
ผมคนเดียวอ่ะเฮียเฮียโอ๊ตดูดิ
เออเฮีย
เล่นเหรอ เป็นอะไรไม่รู้
เฮ้ยไอ้เหี้ยตายเหรอน้อง
ตายดิ
มาอีก
หมดแล้ว
ทำไมเสียงเหมือนเบนจัง
ใช่ใช่เสียงเหมือนพี่เบนเลย
เออ
ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ
ชื่ออะไร
พี่พี่ช่วยหน่อย
แล้ว
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
แล้วแล้ว
เออเนี่ยก็เหมือนเบน
ใช่เหมือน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 
ไปอีก
มีตัวเดียวอ่ะ
เฮ้ยไอ้โนโนมามาเต็มเลยโน ถอยมาถอยมาเพื่อนถอยมา
ได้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 
ตายเลยตัวนึง
ไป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 ช่วยป่าแทงบาโน
เราเก็บของมาด้วย
ไม่ได้
อันนี้กับผมเนี่ยสี่เซตเลย
จริงให้เพื่อนดิน้องเพื่อนจะได้
ต้นไม้ชิดแล้วต้นไม้ชิด
งานสุดหล่อ
หลับก็ได้
ลูกกู้ของทำได้เนี่ย
ตาย
ตาย
ไป
ตาย
เฮ้ยไปโอ้โหมึงดูมึงดูเซิร์ฟเด้งนี่โอ้โหเซิร์ฟหมดนี่เซิร์ฟเด้ง
พี่แก่นจะจะจะ
เซิร์ฟเด้งเซิร์ฟเด้ง
ล็อกอยู่พี่ล็อก
ระบาดพี่
เซิร์ฟเด้งเซิร์ฟเด้ง
ตายน้องตายตาย
สกัดล็อกอยู่ สวยสวย
เซิร์ฟเด้งเซิร์ฟเด้งแปดหกคุมเต็มเลยเซิร์ฟเด้งเซิร์ฟเด้งเพื่อนเซิร์ฟเด้ง
ตาย ตายตายตาย
ไปไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
ไม่มันมาจากเรื่องมันแปดหกอ่ะสไลด์มาเต็มเลยไปเล่นตรงไหน
พี่แก่นผมทิ้งของไว้ข้างในนะพี่แก่น
ได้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 
ออกแฮไปเล่นเป็น
เก็บทิ้ง
มีกระเป๋าเปล่า
นี่ไปแกะไปแกะอันนี้ไปด้วย
มี
นี่มาเอากระเป๋ามาเอา
ขอ
ไป
มาให้
กระเป๋าใหญ่อะกระเป๋าดำ
ถึงว่าเฮีย
กระเป๋าใหญ่อะ
ตายแล้ว
เอาอันนี้ไปด้วยเอาอันนี้ไปด้วย ไหนไหนใครจะดิ้นอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันเข้าอู่มาแล้วมันเข้าอู่มาแล้วแผนเดิมพวกเดิม
โนเอาหัวมาให้พี่ใส่สักอันนะ
เนี่ยอยู่กับพี่แก่น
มาแล้วมันไหลไปแล้ว
นี่ตะแกนตะแกนนี้
มันไหลไปแล้ว
โอเคครับ
มันไหลไปแล้วมันไหลมาแท็กอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาเอาอีก
ไป
เอา
แล้
เก็บใส่
หัวมาให้พี่ใส่นะ
ว
มาดิมาดิ
เอาอีกแล้ว
ได้ได้
ไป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 
มาดิดิ ตั้งโซนรับดิมันมาถึงแล้วมาถึงมันถึงโยดาแล้ว
มาดิ
เล่นรั้วนอกเลยเล่นรั้วนอกรั้วนอกเลยเดี๋ยวล่อไปให้
ตายตายตาย
รั้วนอกรั้วนอก มาแล้วมาแล้ว
ขอหัวนะแก่น
ตกอยู่นะ ตกอยู่มากนะ
โอเคเอาเลย
ตายเดี๋ยวกูเปิดในบุ๊กกี้แมนตายแล้ว
แก่นหน้ามาตัวนึง
ไปแล้วไปแล้ว
รอแป๊บโอ๊ตรอแป๊บกูลังวิ่งดูนอก
กูล็อกให้แล้วกูล็อกให้แล้วกูล็อกให้แล้วเพียบเลย
พี่พี่ไปช่วยเพื่อนเลยพี่พี่
เอามาตัว
ปล่อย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 
ไปดันมา
ตายอีกหนึ่ง
ไม่ไม่แก่นไปเลยเดี๋ยวดักให้
ผมเลยพี่ ไม่คนที่แล้ว
ตายอีกโอ้ยยังไม่ตาย
ตายตาย
โนระวังโน
แก่นเพื่อนอ่ะมันจะตายแล้ว
นะผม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 มีโล่ผมมีโล่
ตายอีกหนึ่ง
พี่ไปช่วยโนก็ได้พี่
มาดิเนี่ย เดี๋ยวหลุดนะฝั่งข้างบน
โอเค
เฮ้ยโอ๊ตลอง
โนระวังนะโนเข้าห้องเล็กได้นะพี่พี่ยิงฟรีตรงนี้
ไปแล้วห้องกลาง
พี่พี่
โลกนี้หมดก็คือหมดนะโลกนี้หมดก็คือแตกหมด
พี่กรณ์ ถอยกลับมานี่พี่กรณ์ถอยมานี่
โนมาแล้วโนมาแล้วโนมาแล้วเข้าแล้วก็โน ตายหนึ่ง
ไป
อุ้ย
เพื่อนระเบิด
ปอนปอนไอ้ปอน
โดนเยอะโดนยีปาดปาดไปเออ
ปอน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 
บอลไปช่วยพี่บอล
ปอนปอนมาดูดมาดูฝั่งนี้ปอนปอน
เออเอาไปไปนึงหอมโลกอ่ะโดนโลกโดนโลก
ปอนดูดดูดปอนดูดปอนดูดกระเป๋ากระเป๋าไอ้ปอนดูดไอ้ไอ้ปอนดูดไอ้ปอน
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเลย
เฮ้ยล็อกให้หน่อยนะล็อกให้หน่อยหน้าบ้านล็อกให้หน่อยนะ
ดูดไอ้ปอนดูด
เออ
ดูดมาเลยออกมาดูดออกมาดูดเอ้ยฟังเอ้ยมา
เก็บไปไหมนะ
ดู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 
เอลเอ ดูดูดูออกมาออกมาดูด
ไอ้โลกปะหน้าบ้านเอ้ยฟังก่อนโลกหน้าบ้านโลกหมด
ออกมาดูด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 
มันเจ็บมันเจ็บตาย
เออตั้งใจนั่งนั่งดีนั่งดีดีนั่งดีดี
เอาเอาโล่มาให้หน้าบ้านหน่อยโล่อะ
ไอ้เด็กเอ็กอยู่ตรงนี้
ออกไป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 
เอ็กอยู่ตรงนี้อยู่นี่รอเดี๋ยวเล่นมือให้มือให้
ทิ้งทิ้งโล่ทิ้งโล่ทิ้งโล่ทิ้งแม็กทิ้งยาทิ้งโล่ทิ้งแม็กยาไปเลย
ตาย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 หนึ่งเดี๋ยวเจ๊อยู่ข้างหลังไอ้เจ๊เจ๊อยู่ข้างหลังเจ๊อยู่ข้างหลังเต็มพอดีเลย
เฮ้ยตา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 ยไอ้ไอ้ไอ้ไม่ไม่ไม่ไอ้ ไอ้ฝั่งนี้มาดูด
เจ๊อยู่ข้างหลัง
ดูดูหน้าดูหน้า
มาดูมาดูเลยมาดูเลย
เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เดี๋ยวผมช่วยดูให้
ขอเก็บของนะเฮ้ย
ดูเลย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  หันนี้ด้วย อีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเอ้ย นี่ไปออกมาออกมา
เก็บเก็บ
เก็บเกาะอีกเก็บเกาะเก็บเกาะอีกเก็บเกาะอีกเกาะอีกเกาะ
มีแจ็คตัวสองตัวนึงสองตัวนึง
ไหนวะ
เกาะนี่เกาะเกาะอยู่นี่
ไอ้เหี้ยดิเตเลเนี่ย
ทิ้ง ทิ้งทิ้งทิ้งมาข้างในข้างในทิ้งทิ้งทิ้งโล่ทิ้งโล่โล่แม็กโล่แม็กยา
หนึ่ง น้ำมันน้ำมันอีก
ไปเลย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 รีบไปเลย
ไอ้สองน้ำมันหมดน้ำมันหมด หมดหมดน้ำมันหมดหมด
เพิ่งดับยิงอยู่
วันนี้โอ๊ตอยู่นานปะ โอ๊ต
มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องระวังระวังระวังน้อง
น้ำมันที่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 
เออโอเคโอเค
เฮ้ยเหี้ย
ไป
ระเบิดระเบิดไอ้ที่เหี้ย
ไปห้องหลังดิไปห้องหลังนี้ไปห้องหลังไปห้องหลังไปห้องหลัง
แก่นปิดประตูปิดประตูเสร็จก่อน
ไปห้องเล็กไปไปไปห้องเล็กให้เพื่อนไปห้องเพื่อนเดี๋ยวหน้าเล่น
ผมมาปาดดิผมมาปาด ไม่ไหวแล้ววันที่เนี่ย
ใจเย็นน้องใจเย็นโน
ตายหมดไอ้เหี้ยมึง
แจ๋วแจ๋วแจ๋วน้อง
นี่อ่ามาดิมาดิ
มาเก็บของมาเก็บของลูกเก็บอีกเก็บอีก
ไว้ดิสัตว์
ซ้ำศพเหรอไอ้สัตว์ฮะ
โอ้หน้าประตู
ดีเคเหรอไม่ใช่ดีเคไม่ใช่เหรอ
มาเก็บหน้าประตูด้วยหน้าหน้าประตูมี
เต็มแล้วอ่ะ
ซ้ำศพเหรอ
ไปอ่าเดี๋ยวหมดแล้วหมดเลย
ซ้ำศพเหรอ
เก็บหัวใส่ดิไงเก็บหัวใส่ดิ
เอาขอหัว
เฮ้ย
เจอเขาดาวกับโมโน
ขอหัว
มาดู
กูไป
บอกแล้วเป็นไงนี่เขาตึงเว้ย
มิมิเทอรี่
เอาที่เอาที่เอาที่
ลองสกาไนท์สกาไนท์เยอะ
ดิดดิดิดดิรออะไร
ดาวกับโมโนไปร้องเลย
โนโนโนกูดินะโน โนเฝ้าหน่อยมาเฝ้าหน่อยมาเฝ้าตรงนี้หน่อยมันจะมาแล้ว
เออ
รอรอโนพี่ดิดก่อน
ตาย
โอ้ยเหี้ยป่าดลูกนี้โหดจัด
อู้หู ปัดปาดแบบไอ้เหี้ยล่วงไปแล้วดิดแล้ว
กล้าป่าดได้ไงวะไอ้เหี้ย
โอ้กูตายเนี่ย หน้าบ้านหลุดหน้าบ้านหลุด
จะป่าดตก
ล็อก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 ยิงประตูกดเลยกดประตู
สาม
เราอยู่เราอยู่
ไว้กดประตูไว้ กดเลยกดเลยยิงกดประตู
มันเต็มเต็ม
ล็อกให้หน่อยนะ
พี่ทำอะไรไม่ได้นะ
ตายตาย
เข้ากลางพี่
ไม่ได้ไม่ได้มันดักพี่
ตายผมตาย
แก่นเพื่อนหล่นแก่นเพื่อนหล่น
โอเคพี่
ตัวเดียวเองพี่
เร็วแก่นแล้ว
มันไม่กี่ตัวไอ้น้อง
ตัวเดียว
ตัวเดียวพี่
พี่แกนนิดหน่อยพี่พี่ชาย ขอสปอนเซอร์หน่อยดิ
ตายตาย
เวอร์จัด
อันนี้ตายแล้ว
พี่แกนผมรออยู่ห้องหนึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูดบุหรี่แป๊บ
ลงตัวก่อน
ไปหนึ่ง
ลงไปเลย โอ้โหนี่แม่งตาย
ตายหมดไอ้เหี้ยเต็ม ไอ้เหี้ยโอ้โหของ
ช่วยเก็บเปล่าช่วยเก็บเปล่า
มาริวมาริวมาริว
<laughs> เหี้ย
มาริวมาเร็วมาเร็วมาเร็วเก็บด้านบนเลยเก็บด้านบนเลย ผมเก็บในนี้ดีกว่า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาด้านบนเลยด้านบนเลย
เฮ้ย คือพีแซดวะหรือมาสดาวะ
จะคิวบีนะระวังนะ
เฮ้ยไม่เก็บหรอด้านบนอะ
เก็บอยู่เก็บอยู่เว้ยเบาเบาเอฟดีไอ้เหี้ย
ไม่
หมดยังหมดยัง
ด้านบนไม่มีละมีแค่ด้านบนนั่นนั่นในของยังมีอยู่
ดิดอ่ะดิดอ่ะดิดเลย
เดี๋ยวผมจะดิละ
ผมไม่ดิดอ่ะ
บนเอบนอู่ตัวนึง เก็บตรงที่ผมทิ้งให้ด้วยนะเดี๋ยวผมทิ้ง
เฮียแล้วเพื่อนเขาไปเล่นนู่นกันกูอยู่นี่คนเดียว พี่แกนเอ้สแกนถอยมานะ มันดันมาเยอะ
เอาผมดีแล้วอะ
เอาดีเลยดีเลยถอยมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาของให้น้องมันก่อนเดี๋ยวให้มันมาช่วย
ไปพี่
พี่เบนพี่เอ อะไรพี่มาเลย รอรอเพื่อนเข้าเข้าเต็มกัน
พี่เคาะให้มันลงไปดี พี่เคาะให้มันลงไปดี
นี่ไงเดี๋ยวจะเกินแล้วแป๊บนึง
สวยเคาะอีกเคาะให้แม่งลงไปพี่อย่าให้มันปีนะผมจะลงไปข้างล่างพี่ดี ผมจะวิ่งนัว
มันเอากูไอ้สัตว์ มันถอยไปแล้ว รอกูไอ้สัตว์เลย มาดิเฮียกูรอของอยู่สัตว์
มันเข้าไปฝั่งเป็นตัวหนึ่งนะพี่ฝั่งโค้ดอะ
มันกลัวกูเหรอวะไอ้เหี้ยอะไรของมันนะดูดิ กึกกึกกักกักมันเป็นอะกึกกึก
ข้างบนหลังคาพีดี
ตายหนึ่ง
มันมีไหมพี่
ไว้
ตายหนึ่ง โอ้แม็กกูหมดไอ้เหี้ยมึงเอากูเลยสัตว์เอ้ย
ไม่แกนตรงไหนบอกแกนตรงไหนบอก
กี่ตัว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 
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งตัวสองตัว
สอง
แกนบอกหน่อยอยู่ตรงไหน
อยู่หลังบังเก็ต
กำแพง